ร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าชามใหญ่ แค่ไม้ก็เต็มปากนะใหญ่มากจริงๆกินคนเดียวไม่หมดบรรยากาศนะครับวิวแปดล้านนะครับดูนะฮะขจีครับตะเกียบหรือไม้สนุกครับพี่ อันนี้ก็คือแทนช้อนบ้าใครจะกินได้หมดแปดคนยังไหวเลยด้วยเนี่ย โอ้ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของแดดและการทาครีมกันแดดสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของหมอพามาไกลจังเลยเนี่ยเข้าซอยมาก็ยากคือถ้าเกิดไม่เปิด Google Map นี่ก็คือหลงนะอันเนี้ยบอกว่ามาอะไรนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไร
ชามเบ้อเร่อ
ชามเบ้อเร่อนี่คืออะไรชามใหญ่อย่างนี้เหรอสั่งก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเราแบบหลายๆถุงมาเทใส่ชามใหญ่ๆกินไม่ได้เหรอทำไมต้องแบบมาไกลขนาดเนี้ยหนูนี่แถวไหนเนี่ย อันนี้แถวไหนอะ
ไฟทูน
ฮะ
แสงไฟทูน
แสงไฟทูนคืออะไรอะไรคือแสงไฟทูน
อ้าว
อ้าวเนี่ยจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อเนี่ยอยู่ไหน
อยู่ตรงนู้นค่ะ
บ้านอยู่ตรงนี้แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
ใช่
แล้วเคยกินปะ
ไม่เคยกิน
หนูไม่คิดจะแวะไปอุดหนุนเขาหน่อยเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะทำไมอ่ะ
มันแพง
อุ้ย
หนูเคยกินแล้วหนูเคยกิน
อ่ะหนูเคยกินเป็นยังไง
หนูเคยกินแล้ว
อร่อยปะ
หนูเคย หนูเคยดูว่าโปรแล้วมันมันมันต้องมีไดเพด้วย
แปลว่าอะไรวะ ก็คือมากินก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เขาชามใหญ่มากใช่ไหม
ใช่
เออแล้วเป็นยังไง
ตะเกียบพี่เกียบก็อีกแหละเขากินค่ะ
พี่พีทอีแหลกก็มากินเหรอเขามากินไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาได้กี่ชามอ่ะ
เขาได้กินชามใหญ่เลยค่ะ
แล้วนี่ใคร
ไม่รู้ค่ะ
เออ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าชามใหญ่แล้วบรรยากาศดีกินอยู่ริมน้ำแต่ประเด็นคือทางเข้ามานี่คือแบบวุ่นวายมากเปิด Google Map ยังหลงต้องรอดูว่ามันแบบจะคุ้มค่ากับการมาหรือเปล่าใช่ไหม
พี่จะกินหมดไหม
พี่คะดูกระเป๋าพี่พีช
กินหมดอ่ะ หนูเออหนูก็มี topic คุยกับพี่เยอะเหลือเกินหนูวาดรูปไปก่อนนะแป๊บนึงพี่ถ่ายรายการอยู่
ถ่ายรายการอยู่
เอา <laughs> สวัสดีครับไม่ไม่ถ่ายกับน้องนะถูกแล้ว ดีแล้วครับ
หนูวาดรูปไปก่อนนะถ่ายรายการอยู่
พี่จะกินหมดไหม
จะกินหมดไหมเหรอทำไมมันจะใหญ่แค่ไหนกัน
นี่แหละนะ
ฮะ
นี่นะ
อันนี้อันนี้ใครครับเนี่ย
เออคนแถวนี้แหละ
คนแถวนี้ <laughs> คนแถวนี้แหละเจ้าชามชามใหญ่ใช่ไหม
ขนาดนี้เลย
ขนาดนี้คนที่นี่แบบต้อนรับดีมากเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนรู้ว่าลิศจะมากันทั้งซอยแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมฮะ
เขาลงลงเฟซไง
ลงเฟซเลยเหรอ ลงเฟซตอนแรกบอกว่าร้านปิดแล้วก็เลยเปิดเปิดเลย
ไม่ได้ปิด รู้รู้ว่ามาเขาก็เลยเปิดต้อนรับเลย
เขาก็เลยเปิดเลยโอ้ดีว่ะเหมือนเป็นท่านสสมาลงพื้นที่ไงไม่รู้
ลงสิ
<laughs> กินหมดไม่หมดเดี๋ยวรอดูนะ
ถ้าไม่หมดปรับนะ
ทั้งไม่หมดปรับด้วยเหรอ
เออ ปรับด้วย
อย่ามานะท่านผู้ชมกินไม่หมดเสียเงินเพิ่มอ่ะล้อเล่นเอาไปรอดูกัน นี่นี่ใช่ไหมนี่แหละคือชามเบอร์เลอร์คืออันนี้ไป Feel ร้านก็จะแบบประมาณนี้นะฮะ อยู่ริม ทะเลสาบสีเขียวนี่ <laughs> นะเป็นแพอะไรประมาณนี้ ก็ร้านก็จะมีหนึ่งสองสามสามแพนี่ใช่ไหมฮะ สามแพนี้ เนี่ยมานั่งนี่ดีแล้ว คืออยู่ตรงนี้รู้เลยว่าไม่ร้อนแน่ๆ เพราะว่าเขาติดแอร์ไว้ เอาติด <laughs> เราก็เลือกนั่งปลายสุดวันนี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้แบบ สิบเอ็ดโมงลูกค้ายังไม่เยอะ ยังเลือกที่นั่งได้อยู่ คือร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อ เราก็ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อก็เอ้ย ก็คืออันแรกนี่ปะ
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
หมูเนื้อสามเก้าเก้า
สามเก้าเก้าปกติกินกี่คนครับ
สี่ถึงห้าท่านขึ้นไป
สี่ถึงห้าท่าน เรามา สี่ถึงห้าท่านพอดี ไม่กินไม่หมดปรับจริงปะ
ไม่ปรับค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหม โดนแกงโดนหลอกนะเนี่ย เนื้อกับหมูก็คือราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ งั้นก็ต้องเอาเนื้อแหละครับ
ค่ะ
ใช่ <laughs> คุ้มกว่า เออเพื่อความคุ้มค่าไง พี่พีทอีทแหลกมากินได้กี่ชามอ่ะ
เขากินชามนี้คนเดียวแล้วก็กินหม้อไฟ
เขากินสามเก้าเก้าคนเดียว เขากินชามเดียวใช่ไหม แล้วก็กินหม้อไฟด้วย คือถ้าเกิดลิศกินได้เท่าเขาก็คือลิศก็กินจุ ถูกป่ะ เจอแน่พี่พีท <laughs> ท้าเฉยงงมาก อะไรอีกพี่ที่แบบว่าเป็นเมนูแบบเด็ดๆอ่ะ
เป็นยำพวกยำปลาแดกค่ะ
ยำปลาแดกก็คือปลาร้านั่นเอง นี่เหรอ ยำรวมโคตรปลาแดกใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ก็คือใส่ปลาร้า ถ้าไม่กินปลาร้า
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เอาอันนี้
ปลาร้าไหมไม่ใส่
ไม่ใส่ครับ
ยังไม่โคตรปลาแดกแล้ว
กินปลาร้าไม่เป็นนะครับ ทุกคนอย่าว่าลิกระแดะนะครับ ก็
ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิม
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม <laughs> กินไม่เป็นจริงๆ เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยครับ
น้อยมากนะ
เผ็ดน้อย
ดูดูรายการ
คุณพี่ดูทำการบ้านมาแล้วใช่ไหม
ส้มตำเด้อ
อ๋อ เราเห็นว่ากินกินเผ็ดน้อยอยู่แล้ว
น้อย
พี่ก็เลยทำการบ้านไปแล้วว่าหนึ่งเม็ด
ใช่หนึ่งเมตร
เห็นไหมใส่ใจรายละเอียดครับร้านนี้ใครจะมาทานก็ส่งอัตชีวประวัติมาไว้ <laughs> มีอะไรอีกครับพี่หม้อไฟสองน้ำ
ใช่ต้องต้องกินปะทะพี่พีทแล้วแหละ
ก็คือให้สู้เขา
ใช่
อยู่ดีรับคำท้าเลยงงมากอยู่ดีมีการท้าเกิดขึ้นได้ครับเอามาเลยพี่ใช่เอามาเลยนี่นะก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อนะครับอยู่ที่สรงประภานะครับดอนเมืองก็เรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับกับบรรยากาศนะครับวิวแปดล้านนะครับดูนะฮะ เออมองไปรอบๆนะครับ ขจีครับ นึกว่าสนามหญ้า <laughs> ไม่ลืมถามพี่ว่ามันคลองหรือมันบึงหรือมันทะเลสาบข้างล่างนี่คือผลิตสาหร่ายนะแหล่งผลิตสาหร่ายวากาเมะของไทยนะเนี่ยข้างล่าง <laughs> แต่แบบไม่ไม่มีกลิ่นนะแต่แบบไม่เหม็นนะมันคงเป็นเขียวของมันอะเขียวจากสีน้ำอะระหว่างรอพี่เขาทำชามใหญ่น่าดูเข้าสาระรอไหมเอออ้าวเข้าสู่ช่วง อะไรวะอ๋อ หมอริทมีสาระ ไม่ได้มีสาระนานลืม สำหรับช่วงหมอฤทธิ์มีสาระวันนี้นะครับวันนี้ก็ดูดูจากตาก็รู้นะว่าจะพูดเรื่องอะไรนะครับพูดเรื่องแดดนะฮะเพราะว่าแดดร้อนมากเลยนะตอนนี้นะฮะ โอ้เครื่องบินมาเครื่องบินมา แล้วก็บอกอยู่ว่าแบบแดดแดดแยงตาขนาดนี้ยังพามองเครื่องบินอีกนะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของแดดและการทาครีมกันแดดนะครับเวลาพูดถึงแดดเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของ ยู วี นะครับ ยู วี ก็คือมีทั้ง A B แล้วก็ C นะครับแต่ว่าเวลาเราดูที่ครีมกันแดดเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเขียนเกี่ยวกับ ยู วี ซี เท่าไหร่เพราะว่าตัว ยู วี ซี เนี่ยมันจะผ่านชั้นบรรยากาศมาค่อนข้างที่จะน้อยและเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทาครีมกันแดดป้องกันแดดเนี่ยเราจะทาที่มันป้องกัน ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้นะครับซึ่งทำไมเราต้องมาดูว่าเราจะต้องมาแคร์ทำไม ยู วี เอ หรือ ยู วี บี นะครับ ยู วี เอ คืออะไร A นี่คือ aging นะมันทำให้ผิวเราแบบแก่ ยู วี บี คืออะไรคือ burning นะครับมันทำให้ผิวเราไหม้นะครับเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ไม่ดีกับผิวเรามากเพราะฉะนั้นเวลาดูที่ครีมกันแดดเนี่ยต้องดูว่ามันสามารถกันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ถ้าเกิดเป็นค่าการป้องกัน ยู วี เอ เราก็จะดูจากค่า พี เอ ที่มันมีเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะส่วนค่าในการป้องกัน ยู วี บี เราก็จะดูจากค่า เอส พี เอฟ นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเลข สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ อะไรก็ตามนะครับเนาะแต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราลืมระวังกันนั่นก็คือ visible light นะครับ visible light เนี่ยก็คือน่ากลัวมากนะครับก็คือแสงสีฟ้าแสงจากจอคอมใดๆนั่นเองนะครับครีมกันแดดที่ดีนะครับควรป้องกันไปถึง visible light ด้วยนะครับ โอ้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เบลเลอร์จริง โคตรใหญ่ตะเกียบหรือไม้สนุกอะพี่
ตะเกียบครับ
ตะเกียบใช่ไหมอันนี้คือเป็นพ็อปหรือว่าให้กินนี้จริงๆอะ
กินจริง
ให้กินจากอันนี้จริงๆ
ๆครับกินจริงๆก็ได้ครับเล่นเล่น
เล่นๆก็ได้จริงๆแล้วแต่ อันนี้ก็คือแดนชอนนี่อันนี้ยำ อันนี้ยำรายการเราชิวๆ คิดอะไรมากอืม เขาลืมเราก็ทำให้อ๋อพี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมยกมาแล้วอ่ะ <laughs> เราก็ใจร้อนนึกว่าเขาแบบลืม นึกว่าพี่ลืมไว้ อ๋อขอโทษครับหยิบมาหมดแล้ว หลังจากที่เห็น ก๋วยเตี๋ยวแล้วอยากจะฝากบอกทุกคนว่า มากันหลายๆคนนะ <laughs> ไม่น่ากินหมด คลุกก่อนให้เข้ากัน ชิมน้ำ เป็นลูกคนจีนบอกให้สดดังๆถ้าสดดังแปลว่าอร่อยอืมแปลว่าอร่อยจริงเนี่ยอร่อยจริงอีกรอบเดี๋ยวไม่เชื่อ อืม ได้ได้อยู่เหมือนไม่พองอ่ะเนี่ย คือแบบใช้งานยากอยู่นะ อ่า ก็บอกแล้วว่าเป็นลูกคนจีนเนี่ยการใช้ตะเกียบไม่ใช่ปัญหา อืม คือเส้นไม่ค่อยเข้าปากหรอกเพราะว่าแค่ไม้ก็เต็มปากแล้ว <laughs> จริงๆคือเขามีตะเกียบจริงๆให้กินนะตะเกียบเนี้ย เอามาเป็นพ็อปหรือว่าเอามาให้กินจริงเขาบอกว่าแล้วแต่เลยอยากกินจริงก็ได้อยากเป็นพ็อปก็ได้อ่ะก็พูดขนาดนี้เราก็มากินจริงดิข้างในเครื่องนี้ก็จะมีลูกชิ้นเมื่อกี้ มีเส้นให้เราใส่แล้วก็มีเนื้อนะครับ มีเนื้อหรือหมูแล้วแต่คนนะครับซึ่งทางรายการเรื่องของหมอของเราเป็นรายการที่ใส่ใจเรื่องของทรัพยากรเงินนะครับราคามันเท่ากันเราก็เลยกินเนื้อนะครับเอาให้คุ้ม ถามว่าสามเก้าเก้าแชร์กันเนี่ย มันก็ได้นะมันคุ้มอยู่นะ
พี่อีทได้ไหม
เออสู้อีทได้ปะ
สู้ไม่น่ากินแค่นี้ก็จะอิ่มแล้วเนี่ยลูกชิ้นไอ้ไอ้อันแรกก็จะตัดกำลังแทบจะหมดแล้วบ้าใครจะกินได้หมด
ต้องกินปะทะพี่พีทแล้วแหละ
ใช่เอามาเลยเจอแน่พี่พีทแปดคนยังไหวเลยถ้วยเนี้ยคือแบบสี่ห้าคนก็คือระดับนักกินอะมาด้วยกันอะมันรสชาติก็อร่อยนะครับรสชาติก็ดีนะ โอเคเลยอันนี้ก็คือกิมมิคของร้านเขาที่เป็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่สำหรับใครมาหลายคนมาแชร์กับเพื่อนเนี่ยได้อืมหรือมากินถ้วยเล็กๆกินอย่างอื่นอาหารอย่างอื่นก็มียำก็มีนะครับข้าวก็มีนะครับหม้อไฟก็มีนะครับที่สำคัญคือที่นี่คือได้บรรยากาศนะฮะก็เนี่ย ทะเลสาบสีเขียวนะฮะไอ้ที่พูดสีเขียวเนี่ย feel ในใจอาจจะเอ๊ะน้ำสกปรกหรือเปล่าอะไรไม่ใช่นะครับทีมงานเราเพิ่งตกลงไปเมื่อกี้นะฮะขึ้นมาไม่เป็นอะไรนะครับล้อเล่นอันนี้พูดจริงๆนะคือไม่ได้อวยสถานที่เขาน้ำไม่เหม็นแต่ว่ามันก็คงเป็นสีเขียวธรรมชาติของเขากินแบบชิลๆเนี่ยเที่ยงมาคนก็เยอะจริงๆถ้าเกิดแพนกล้องไปข้างหลังนี่คือเต็มร้านแล้วนะ เรามาตอนสิบเอ็ดโมงอาจจะยังโล่งๆไงอืมตอนนี้ก็คือเต็มไปละอืม
พอดีว่าเราเป็นคนที่บรรยายเรื่องของความอร่อยไม่เก่ง เราจะบรรยายด้วยเสียงกันว่า ก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่ออร่อยแค่ไหน เอ เอส เอ็ม อาร์
ใครเขาทำกันแบบนี้
สักพักไวเลสหล่น
เริ่มจากคน
ต้องได้ยินเสียงน้ำเลยเหรอ
ต้องได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อม
สดเส้นก่อน
เส้นไม่ขยับเลย
อย่าเสียงดัง เดี๋ยวคนดูตกใจสดน้ำ เสียงกินลูกชิ้น
ใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วยเหรอ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
ใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วย
มันไม่ได้ยินไง หม้อไฟสองน้ำต้มยำน้ำตกก็คือเขาก็จะมีเซต เนื้อนี่มาให้แล้วก็ลวกกินปริมาณเนื้อสัตว์ของเราในนี้ก็เยอะมากอยู่แล้ว แล้วก็สั่งอันนี้มาอีกใครที่กินชามเบอร์เลอร์ไม่อิ่มนะก็คือมากินอันนี้ เราอิ่มแต่ว่าเราเราวู่วามไหนมาชิมซิน้ำต้มยำก็จะมีเนื้ออันนี้เราสั่งเนื้อมาอีกแล้วนะฮะ ชิม อืมอืมอืมร้อนร้อนร้อน อย่าลืมเป่าก่อนอืม อืม นี่อันนี้ที่ชอบมากเลยนะขี้ริ้วรู้จักปะ รู้จักใช่ไหมขี้ริ้วอ่ะ มันคือส่วนของกระเพาะของวัวปะหรือควายวะวัวปะวัวหรือควายวัว งัวน่าจะงัวแหละ แต่ชอบมากบางทีว่างๆอยู่บ้านสั่งอันเนี้ยยำมากินเล่นยำขี้ริ้วโอ้โหใช่เลย อืม อืม ก็คือยำรวมมีหมูยอกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ปลาหมึกอันนี้คือจริงๆมันต้องเป็นปลาแดกเด้อมันต้องเป็นปลาร้าเด้อแต่ว่าอันนี้สั่งแบบไม่เผ็ดมาแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้าหน้าตาก็คงแบบไม่ใช่ signature เขาอะ อันนี้คืออร่อยดีนะทุกคนเพราะว่าลิฟไม่กินเผ็ดไม่กินผักเหมือนยำจืดๆอะแต่ว่านี่คืออร่อยของลิฟก็ชอบแบบนี้แต่ทุกคนมาทุกคนก็สั่งแบบปกติของร้านแล้วกัน กินปลาหมึกน่ะ โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะคือแบบ ก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนอ่ะอากาศก็ร้อนเนี่ย ขอเครื่องดื่มอะไรเย็นๆแบบมามาดับร้อนหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะจัดให้ค่ะ
นี่อากาศแบบนี้เนี่ยร่างกายยิ่งอ่อนแอง่ายต้องหาอะไรดีๆมาเติมให้ร่างกายหน่อยดีกว่าเฮ้ยฝาล็อกส่งชั้นแน่นจริง สดชื่น Woody C Lock นะครับหนึ่งขวดเนี่ยมีวิตามินซีสูงสุดเขามีผลตรวจวิเคราะห์ยืนยันด้วยจากมูลนิธิผู้บริโภคและที่สำคัญนะครับเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ใช้ขวดสีเขียวแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันแสงนะครับเข้าไปทำร้ายตัววิตามินซีนะครับทำให้เก็บวิตามินซีได้นานขึ้นนะครับและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือนี่นะครับฝาล็อกพิเศษแบบสองชั้นนะครับปกป้องแล้วก็ล็อกวิตามินซีได้สูงสุดถึงมือคุณแน่นอน Woody C Lock เนี่ยเขาดื่มง่ายแล้วก็สดชื่นด้วยนะครับถ้าเกิดอยากได้วิตามินซีแบบเต็มๆนะครับก็สามารถดื่มได้เลยวันละสองขวดเช้าเย็นนะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะจ๊ะสำหรับใครนะครับที่อยากเปลี่ยนมาดื่มนะครับ Woody C Lock นะครับหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ ซี เจ Supermarket ทุกสาขานะครับหรือว่าที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับสิบห้าบาทเองเขามีสองรสนะฮะนี่รสส้มแล้วก็รสเลมอนใครชอบรสไหนก็ไปตำกันเลยฝากเข้าไปกดไลค์เพจ Woody C Lock กันด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้โปรเด็ดๆเนี่ยก็เข้าไปที่
Okay.
Line Official ของ Woody C Lock กันได้เลยนะครับสุขภาพดีพร้อมดูดีได้ทุกวันต้อง Woody C Lock วิตามินซีสูงที่สุดขวดเขียวขวดนี้ เท่านั้นอิ่มแล้วแล้วก็สดชื่นแล้ววันนี้นะครับก็จะขอปิดบล็อกเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของหมอในวันนี้นะครับก็พามาที่ก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเร่อเนี่ยนะก็อยู่ที่สรงประภาสิบสี่นะอยู่แถวดอนเมืองนะใครอยากมากินก็มากินได้นะครับถ้วยใหญ่แบบ นี้เลยใหญ่มากจริงๆนะฮะก็มากันเยอะๆมากันหลายๆคนนะครับเพราะว่ากินคนเดียวไม่หมดแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนคบจริงๆนะครับก็มาสั่งถ้วยเล็กได้นะครับมาคนเดียวกินคนเดียวได้นะครับถ้วยเล็กๆเขาก็มีนะครับไม่ต้องมากินแบบใหญ่โตแบบเล็กก็ได้นะขอปิดบล็อกนี้แล้วกันนะครับก็ฝากขอก็ฝากว่ะก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องของหมอนะครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆสาระดีๆหรือว่าอะไรที่น่าสนใจนะครับมาฝากทุกคนกันก็อย่างที่บอกนะครับก็มันเป็นเรื่องของหมอเนาะเรื่องของหมอก็คือเรื่องของหมอก็จะแบบว่าเออตามใจนิดนึงวันนี้จะไปกินนู่นวันนี้จะไปทำนี่วันนี้จะไปเล่นนี่นะครับก็รอลุ้นกันแต่ละ อี พี จะเป็นอะไรบ้างนะจ๊ะส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ